ปู่ทับก็อยู่วัดทองกรุงเทพเรานี่แหละครับ หลวงปู่ทับนี้นะครับ วันนี้อาจารย์อยากจะ มาให้การศึกษาร่วมกัน ข้อคิดเห็นร่วมกัน แล้วก็มาแต่งเติมมาประชาสัมพันธ์ มาบอกกล่าวเล่าเรื่องให้ลูกหลานรุ่นหลังๆได้รู้จัก ว่าความเป็นมาของ ท่านมีปฏิปทายังไงบ้าง วัดทองนะครับ วัดทองอยู่ที่กรุงเทพหรือ กรุงเทพมหานครเรานี่แหละครับ วัดทองเดิม ก็วัดชลประดิษฐ์หรือวัดสุวรรณาราม เป็นโบราณวัตถุที่มีประวัติและความเป็นมา วัดนี้ก็สร้างตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยานะครับ ขออนุญาตนำเรียนให้ท่านได้ทราบก่อน แล้วก็ได้รับการบูรณะปฏิสังขรณ์เรื่อยมาในสมัยรัตนโกสินทร์ แล้วก็นับเป็นวัดที่สำคัญมีความโดดเด่น โดยเฉพาะงานจิตรกรรมฝาผนัง ในพระอุโบสถ อันเป็นผลงานของจิตรกรเอกในสมัยรัชกาลที่3ว่ากันว่าอย่างนั้น นอกจากนี้นะครับแวดวงในนักสะสมพระเครื่อง ก็ฮือฮาเป็นที่รู้จักพระปิดตามหาอุด ของพระครูสิทธิ เทพาธิบดีหรือหลวงปู่ทับ อดีตเจ้าอาวาสรูปที่9ของวัดทองแห่งนี้ และเป็นที่เลื่องลือในด้านพุทธคุณเป็นเลิศและพุทธศิลป์อันงดงามจากจินตนาการ การปั้น ยากที่จะหาพระปิดตาองค์ใดในกรุงรัตนโกสินทร์ในสมัยนั้นเทียบได้ จนได้รับการยกย่องในชุดเบญจภคีพระปิดตามหาอุด พระปิดตาเป็นยอดขุนพลหรือพระปิดตาเนื้อโลหะที่ปัจจุบันมีค่านิยมสูง นะครับซื้อหากันหลายเงิน วัดทองวัดทองหลวงปู่ทับวัดทองบางคนก็ยังไม่รู้ว่าวัดทองอยู่ที่ไหน นะครับหลวงปู่ทับอินทโชติหรืออินทโชติเกิดเมื่อวันที่ 29 นะครับพฤษภาคม 2390 นะครับท่านเกิด 2390 ณ บ้านคลองชักพระบางกอกน้อย นะครับ ท่านเป็นบุตรของนายทิมและนางน้อยปัทมานนท์ อายุได้17เมื่อท่านได้อายุได้17นะครับบิดาก็ได้นำไปฝากเป็นศิษย์ของพระครูปลัด ซึ่งรักษาการเจ้าอาวาสอยู่ในขณะนั้น นะครับ ปลัดที่ท่านได้ รับไปเป็นศิษย์นี้ก็ชื่อแก้วนะครับ เป็นปลัดแก้วรักษาการเจ้าอาวาสแล้วก็ร่ำเรียนหนังสือทั้งไทยและขอม ผ่านไปปีหนึ่งท่านอายุได้18ท่านก็บรรพชาเป็นสามเณรศึกษาเล่าเรียน อยู่ในสำนักของพระครูปลัดแก้ว และศึกษาเพิ่มเติมกับพระอาจารย์พรหมน้อย แล้วก็พระครูประสิทธิ์ สุตตคุณ ที่วัดอมรินทร์ เมื่อท่านครบบวชท่านก็ได้อุปสมบทที่วัดช่างเหล็ก คลองบางกอกน้อยฝั่งธนบุรี โดยมีพระอธิการม่วงวัดตลิ่งชันเป็นพระอุปัชฌาย์ในสมัยโน้น แล้วก็พระปลัดแก้ววัดทองหรือวัดสุวรรณาราม แล้วก็พระอาจารย์พึ่งวัดรวกเป็นพระครูสวดได้รับฉายาเป็นว่าอินทโชติหรืออินทโชติ แล้วก็กลับมาจำพรรษาที่วัดทอง หากแต่การร่ำเรียนวิปัสสนากรรมฐานหรือวิชาพุทธคุณไสยศาสตร์ท่านก็เก่งเป็นผู้มีความจำเป็นเลิศในขณะนั้น เรียนกับ ครูบาอาจารย์โดยความนอบน้อมโดยการตั้งใจใฝ่รู้ ในขณะเดียวกันท่านก็ได้ศึกษาหาความรู้ ในแขนงต่างๆไม่ว่าจะเป็นอาจารย์รูปใดพระเถระรูปใดที่มีชื่อเสียงท่านก็จะฝากตัวเป็นศิษย์ แล้วก็เรียนรู้ วิชาความรู้ต่างๆ จนสำเร็จได้ดังใจ นะครับ หลวงปู่ทับวัดทองนะครับ ท่านก็ มรณภาพหรือเข้าสู่อนุปาทิเสสนิพพาน ในวันที่ 29 ธันวาคม 2456 ท่านเกิด 2390 มรณภาพเมื่อ 2456 อายุสิริรวม 66 ปี แล้วก็พรรษาที่เจริญในพระพุทธศาสนาก็ได้ 45 พรรษา นี่นะครับทุกคน อาจารย์จะให้เห็น เห็นไหมครับชัดไหม อาจจะเล็กหน่อยครับอาจจะเล็กหน่อย เล็กหน่อยนะครับ ก็ นี่ นะครับ หลวงปู่ทับนะครับ ก็ เริ่มสร้างท่านได้เริ่มสร้างพระปิดตามหาอุดเมื่อปีพ.ศ. 2442 ถึง 2453 42 ถึง 53 เป็นเวลา 11 ปี ซึ่งในขณะนั้น นะครับมีทั้งเนื้อสำริดเงิน เนื้อจินตะกั่วเนื้อเมฆพัด เนื้อสำริดแบบขันลงหิน เนื้อผงคลุกลัก เนื้อผงใบลาน เนื้อแร่บางไผ่ ซึ่งถือได้ว่าเป็นเนื้อพิเศษที่พบได้น้อยและหายากมากนะในที่แร่บางไผ่ในสมัยโน้นนะครับ แล้วก็ ท่านที่ติดตามอาจารย์มาก็จะ ได้เห็น แร่บางไผ่นี้ ในพระพิมพ์ใหม่ๆนี้แล้วก็มีชื่อเสียงโด่งดังนะครับก็ติดตามคลิปเก่าๆของอาจารย์ได้ ด้วยในขณะที่ท่านสร้าง นะครับ ก็ท่านได้ จัดสรรหาแร่บางไผ่ มาจากหลวงปู่จันทร์วัดโมลี ต้นฉบับพระปิดตาแร่บางไผ่แห่งนนทบุรี เนื้อที่มีค่านิยมสูงในสมัยนั้นนะครับคือเนื้อสำริดเงิน ผิวขององค์พระจะมีวรรณะแดงปนทองคล้ายกับสีนาค นะครับ คล้ายกับสีนาค ถ้าใช้แว่นขยายส่องดูนี่จะเห็นเป็นเกล็ดสีทองแพรวๆทั้งองค์ นะครับ นี่นะ นี่องค์เล็กมากนะครับอาจารย์ซูมให้เห็นแล้วก็ให้เห็นปฏิปทา ถ้าใช้แว่นขยายเนี่ยจะเห็นเกล็ดสีทองแพรวๆทั้งองค์ ส่วนตามซอกนะครับส่วนตามซอกตามหลืบ ส่วนตามซอกตามหลืบ นะครับ เราจะสัมผัสได้ที่ความชัดเจน ของวรรณะ ขององค์หลวงพ่อ นี่นะครับบางคนก็ มาอันนี้อาจารย์เพิ่งได้นานแล้วครับเพิ่งได้เอาออกมา เพื่อที่จะมาทำคลิปเพื่อการศึกษาให้ ผู้ที่สนใจใฝ่รู้ได้เห็นนี่แหละเมื่อก่อนนี้ก็ไม่ได้ เอาออกมาเท่าใดนัก ก็เพื่อการศึกษา จริงเท็จยังไงก็ค่อยว่ากันอีกทีนะครับอันนี้เพื่อการศึกษา นี่นะครับ นี่นะครับ สวยครับสวยมากสวยมาก จะเป็นเนื้อสีเนื้อองค์จริงเนี่ยจะเป็น สีทองแดง อมประมาณคล้ายกับเม็ดมะขาม นะครับคล้ายกับเม็ดมะขามเลย นะครับ เห็นไหมครับเห็นชัดไหม นี่แหละความเป็นมา แต่ทั้งหมดทั้งมวล ในยะความสำคัญของหลวงปู่ทับวัดทอง หรือวัดสุวรรณารามนี้ อาจารย์อยากจะให้ลูกหลานหรือผู้ที่สนใจ ครูบาอาจารย์ก็ได้ศึกษาร่วมกัน ให้ได้คนรุ่นหลังได้ ศึกษาได้จำได้หมายรู้ว่าความเป็นมาของพระปิดตามหาอุดหลวงปู่ทับเนี่ยเป็นยังไง ส่วนมากในสมัยที่สร้างหลวงปู่ทับสร้างเนี่ยก็จะเป็นแบบลอยองค์ นั่งขัดสมาธิเพชร นะครับปางขัดสมาธิก็มีหลายอย่างนะครับท่านก็ไปศึกษาดู สมาธิเพชรนะครับ พระหัตถ์ที่ล้วงปิดทวารจะล้วงลงตรงทาง ด้านใน นะครับปิดทวารจะลงด้านในทั้งหมด นะครับจะลงด้านในทั้งหมด นะครับ ไม่ผ่านนี้เลยนะครับ มือของหลวงปู่ที่ลงข้างล่างเนี่ยจะไม่ผ่านตรงแข้งเขาเรียกว่าพระชงนะพระชงเขาเรียกว่าหน้าแข้งนี่จะไม่ผ่านเลย จึงทำให้เห็นสัญลักษณ์ การ ขัดสมาธิเพชรได้เด่นชัด ด้านข้างก็ไม่ปรากฏรอยตะเข็บ นะครับด้านข้างก็ไม่ปรากฏรอยตะเข็บจะเป็นเนื้อเดียวกันทั้งหมด นะครับ นี่นะฮะ ครับมาก็ชม ครูบาอาจารย์ก็ชม เอา นะครับ นี่นะครับ อย่างเช่นพิมพ์ที่ เสียนโตยันยุ่ง ก็มีนะครับพิมพ์เสียนบายสี พิมพ์ยันย่องพิมพ์ตุ๊กตา ซึ่งต่างก็มีพุทธลักษณะเหมือนกันทุกองค์ แต่จะไม่เหมือนกันตรงที่มีรูปองค์และลวดลายของอักขระยันต์ แล้วก็จะหาผู้อื่นมาลอกเลียนแบบได้ยากนะครับอันเป็นเอกลักษณ์เฉพาะที่ หาได้ยากในการที่จะลอกเลียนแบบการกำหนดเลขยันของท่านก็จะบรรจุลงบนพระเลย ท่านก็จะเลือกอักขระที่เหมาะสมว่ามีความหมายมีอำนาจพุทธคุณ พุทธาคม บรรจุลงตามส่วนต่างๆขององค์พระ นะครับ แล้วก็เว้นห่างช่องไฟได้พอเหมาะพอสมพอควรพองาม พระปิดตามหาอุดของหลวงพ่อทับท่านสร้างมีหลายพิมพ์ นะครับพิมพ์ใหญ่พิมพ์นั่งบัวพิมพ์บายศรี พิมพ์ตุ๊กตาพิมพ์ยันยุ่ง โดยยังแยกออกเป็นพิมพ์ย่อยหลายอย่าง นะครับ คือพิมพ์ยันยุ่งเนี่ยเสียนบาทและพิมพ์ยัน มีพิมพ์ยันยุ่งมีพิมพ์ยันน่องด้วยนะครับ อันนี้ก็ให้ไปปรึกษาไปศึกษา ต่อยอดได้เองนะครับ พิมพ์ยันยุ่งนะครับองค์พระประทับเนี่ยนั่งขัดสมาธิเพชรเหมือนกัน บางองค์มีกร3คู่ บางองค์มีกร4คู่ ท่านสังเกตดูนะครับถ้าท่านอยู่ที่บ้านท่าน มีพระอยู่ที่บ้านนะครับ ท่านลอง ไปสังเกตดู มีกรกี่กรมีกรกี่คู่ลงที่ไหนบ้างบางทีก็มี3คู่4คู่บ้าง นะครับ โดยคู่แรกยกขึ้นปิดพระพักตร์ นะครับ คู่ที่สองยกขึ้นปิดพระกัน คู่แรก ปิดหน้านะครับ คู่สอง ปิดหู คู่สามปิดทวารหนัก ข้างล่างนี่นะฮะข้างล่างปิดทวารหนัก คู่ที่สี่ ปิดนาภี นาภีนี่ก็คือสะดือ เห็นไหมครับ เห็นไหม มองเห็นไหม กล้องอาจารย์อาจจะไม่ชัดนะครับ เดี๋ยวอาจารย์ให้ชม ชัดยังฮะอันนี้จะชัดฝ่า นี่ครับ ต่างๆเหล่านี้นะครับก็มี องค์พระนี่มีลักษณะต้อหรือกลมค่อนข้าง ต้อๆนะครับ บางองค์เขากว้างบางองค์เขาแคบ ซึ่งแยกออกได้เป็นยันยุ่งเสียนบาทยันยุ่งต้อเขากว้าง ยันยุ่งชะลูด นะครับ ของอาจารย์ก็มีอยู่สององค์ นี่นะครับ ด้านหลังองค์พระ นะครับตรงกลางเป็นยันดอกอุณาโลม นะครับยันดอกอุณาโลม ทรงสะบัดขึ้นทางเศียร เห็นไหมครับยันดอกสะบัดขึ้นนะครับ นะครับ หรืออาจเป็นตัวอักขระขอมตัวอื่นก็ได้ ด้านข้างก็จะเป็นยันเดาะอุณาโลม เป็นอุณาโลมขนาบข้าง เห็นนะฮะ ครับ เห็นไหมฮะ เห็นไหมครับ ครับ แต่องค์จริงของอาจารย์นี่ด้วยความที่เก็บมานานนะครับ อาจจะสีอาจจะเพี้ยนอาจจะไปตามวันเวลา นะครับ บางคนก็ตีไปสำนักอื่นตีไป เอา มาดูก็ศึกษาร่วมกัน นะครับ พระปิดตาของหลวงพ่อทับนี้นะครับ ก็ ด้านล่างเนี่ยเป็นอักขระว่านามพะทะ แต่ด้วยความที่เก่าอาจจะเลือนลางไป นะครับ นี่คือตำนานของพระปิดตานะครับ เพื่อการศึกษา เพื่อการเรียนรู้ร่วมกัน เพื่อการเผยแผ่ ให้ลูกให้หลานได้ คนรุ่นหลังได้ศึกษาข้อมูลร่วมกัน อาจารย์ก็ต้องออกตัวก่อนก็ไม่ได้เก่งอะไร แต่ชอบการสะสม ชอบการหาความรู้ ผิดบ้างถูกบ้าง แต่ก็พยายามที่จะ เสริมสร้างเพื่อ การศึกษาร่วมกัน แต่โดยลักษณะนี้ก็คือข้อสังเกตประการสำคัญ ทุกองค์จะมีรอยตะเข็บ และเส้นยันจะค่อนข้างกลม เหมือนเส้นขนมจีน นะครับสำคัญเลยนะครับ เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว สามารถจดจำได้ว่าเป็นของท่าน ทุกพิมพ์ล้วนเป็นที่เสาะแสวงหาของนักสะสมพระเครื่อง ส่วนราคาไม่ต้องไปพูดถึงเลยครับ ตอนนี้แพงลับลิ่วเลย ตามไม่ทันเลยนะครับ นี่คือเป็น สัญลักษณ์ ของบรมครู พระปิดตามหาอุด นะครับ ก็ว่ากันว่า ก็มีหลายท่านมีพระอาจารย์หลายท่านที่ทำเป็นตำนาน นะครับ เป็นตำนานสายมหาอุดนี้ก็มีหลายหลายหลวงพ่อ มีหลายพระคณาจารย์ที่ทำ นะครับ วันนี้ก็ปฏิปทาของหลวงปู่ ก็ มี ที่มาที่ไป แล้วก็มีปฏิปทาที่เกิดขึ้น นะครับ ปิดตาปฏิปทาที่เกิดขึ้นมากมาย นะครับ ที่เกิดขึ้นกับ พระปิดตามหาอุดนะครับ สายหลวงปู่ ท่านครูบาอาจารย์หลายๆท่านก็ ออกมหาอุดเหมือนกันออกพิมพ์นี้เหมือนกัน แต่ผู้ที่ศึกษาผู้ที่ใฝ่รู้ผู้ที่ ได้ นำความรู้ก็พิจารณาให้ดีครับเพราะว่าถ้าดูผิดเนื้อผิดพิมพ์ผิดสี ผิดองค์ประกอบไปแล้ว ก็จะเป็นอย่างอื่นไปเลย นะครับวันนี้ ก็ เป็นเช้าของวันอาทิตย์เมื่อวานไม่ได้เจอกันเพราะว่าติดภารกิจ วันนี้ก็ได้มีโอกาส มา อธิบายมา เล่าประสบการณ์ต่างๆและ ความสำคัญของ ที่มาที่ไปของหลวงปู่ทับ นะครับ หลวงปู่ทับวัดเอี่ยมซึ่งเป็นมหาอุดเป็นปิดตามหาอุดรูปหนึ่งอันนี้เพื่อการศึกษานะครับ ความเป็นมาอาจจะ ผิดเพี้ยนไปโดยที่บางคนก็ตีไปอีกอย่างหนึ่ง นะครับแต่ก็ไม่เป็นไร อันนี้ถือว่าการเรียนรู้ร่วมกันเรามีข้อมูล มาเพื่อการศึกษา นะครับก็ขอให้ ครูบาอาจารย์แล้วก็ญาติธรรมของอาจารย์ทุกคน ที่ได้ มาชมวันนี้ก็ขอให้มีความสุข นะครับขอให้มีความสุขทุกคน ขอให้ดลบันดาลในสิ่งที่ชอบ ขอให้มีความสุขความเจริญ มี ครอบครัว ที่มีเต็มไปด้วยความผาสุก ที่มีครอบครัวเต็มไปด้วยความสันติสุข นะครับ อันนี้เป็นยันนะนะครับตรงกลางกระหม่อมท่านจะเป็นยันนะ แต่องค์จริงนี่สวยมากนะครับไฟอาจจะกระทบสีผิวอาจจะท่านอาจจะมองไม่ค่อยชัดแต่ว่าองค์จริงสวยมากนะครับอาจารย์ก็ไม่ค่อยได้เอาออกมานะครับอันนี้สวยมาก นี่นะครับนี่นะเหมือนกัน นะครับ นี่นะครับ นะมะ มะอาอุ นะครับ นะมะอาอุนะครับข้างหลังนี้นะครับ นี่อาจารย์ได้เห็น อันนี้พิมพ์เล็กอาจารย์มีสองพิมพ์ อันนี้ก็จะพิมพ์ใหญ่กว่านิดนึง นะฮะ อันนี้ก็จะพิมพ์ใหญ่กว่านิดนึง ค่อนข้างสวยนะครับเป็นเก็บของเก็บ ข้างหลังเป็นยันดอกองค์ใหญ่นี้เป็นยันดอกนะครับ โดย ปิดตาเนี่ยคือจะไม่เข้าทางพระชานุทางหน้าทางแข้งนะครับ จะลงข้างล่างเลย ปิดทวารข้างหลัง ปิดทวารข้างล่างนะครับ บางพิมพ์อาจจะ มี3ปิด บางพิมพ์อาจจะมี4ปิดก็ได้หมดมีหมดนะครับ ปิดตา ปิดพระพักตร์ ปิดพระกันคือหูสองข้างนะครับ ปิดตา ปิดหู ปิดสะดือ นะครับ ปิดสะดือ นะครับ นี่นะครับ ปิดสะดือนะครับ แล้วก็ ปิดข้างล่าง นะครับ ข้างบนเป็นนะ ก็ขอความสวัสดี ในวันหยุดวันนี้ ก็ขอให้ทุกคน กัลยาณมิตรทุกท่านที่ได้รับเข้ามาชม ได้รับชมวันนี้ ขอให้มีความสุข ขอให้ครอบครัวมีแต่ความสุขความเจริญผ่านอุปสรรคไปได้ ขอบารมีขององค์หลวงปู่ทับวัดทอง หรือวัดสุวรรณาราม บางกอกน้อยนี้จงปกป้องคุ้มครองท่านให้ห่างโรคห่างภัย อุดจากความเป็นอกุศลทั้งปวง อุดจากความเป็น ลมเพลมพัดหรือสิ่งที่เขาทำมาทั้งหมดก็ขอให้บารมีขององค์หลวงพ่อทับวัดทองนี้จงช่วยคุ้มครองทุกท่านทุกๆคน วันนี้ขอลาไปก่อนขอความสวัสดีจงมีแต่ทุกคนนะครับ สวัสดีครับ